สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม PJ Savage นะครับหรือว่า @P ประจำช่อง PM Cardfight นะครับ วันนี้นะครับ PJ นะครับจะพาไปดู deck profile ของพ่อมดที่มาแรงที่สุดใน Vanguard ในตอนนี้แล้วนะครับ หรือว่า deck profile ของ Shadow Paladin สายลูอาร์ตนั่นเองนะครับ แต่ list นี้นะครับจะเป็น list Shadow Paladin ที่โดน ban list บังคับใช้วันที่ 1 มกราคมตาม ban list ดังนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกของเราเลยนะครับ นั่นก็คือ Dark Heart ลูอาร์ตนั่นเองนะครับ ใส่ไว้ 4 ใบทำไมถึงใส่ไว้ 4 ใบนะครับคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าคือ deck เนี่ยครับ เขาเป็นตัวเล่นหลักของ deck นี้นั่นเองนะครับ ก็คือต้องใส่ 4 ใบเพื่อที่จะจั่วได้ขึ้นมือได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลำบากต่อการเล่นนั่นเอง ต่อไป เป็น Deck Diver ลูอาร์ตครับผมใส่ไว้ 3 ใบทำไมถึงใส่ไว้ 3 ใบทำไมไม่ใส่ 4 เพราะว่า deck เนี่ยครับมีความสามารถในการวน normal unit จาก drop zone เข้ากองได้นั่นเอง โดยความสามารถของ Deck Hard นะครับที่สามารถเก็บ normal unit เข้ากอง 2 ใบนะครับ แล้วก็ ride เป็น Deck Diver ลูอาร์ตได้ เพราะฉะนั้นที่ใส่ไว้ 3 ใบก็เพราะว่ามันสามารถวนได้นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกันที่เกรด2นะครับ เกรด2ของ deck PJ นะครับ ก็จะใส่แค่ 2 art เลยนั่นก็คือตัวแรกครับผมเป็น Deck Wizard Morfessa ครับ เป็นตัวเล่นสำคัญ 1 ตัวนะครับ ที่ใช้ทำ wave และก็ใช้ใน combo ใหญ่ของ deck นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็น combo อะไรเนี่ยพาไปดูอีกทีนึงนะครับ ต่อไปเกรด2ตัวที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Deck Wizard เลียฟาวนะครับ ตัวนี้นะครับพี่เจจะเอามา ride ตอนช่วงต้นเกมครับ เอาไว้ปูบอร์ดทำให้มีเกรดหนึ่งในบอร์ด แล้วก็สามารถใช้ skill ตัวอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวจะเป็น combo ในการปูบอร์ด เป็น combo ในการฟาร์ม แล้วก็เป็น combo ใน การช่วยฟื้นฟูทรัพยากรของ deck นี้ด้วยครับ ต่อไปมาดูกันที่เกรด1กันบ้างนะครับ เกรด1นะครับพี่เจจะใส่เป็นตัวเลข Deck Wizard นีนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ 4 ใบ น้องนะครับมีความสามารถบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard นะครับดู 7 ใบ สามารถหา Deck Wizard เลียฟาวหรือว่า Deck Hard มอร์เฟซ่าเอ้ย อะไรอะ Deck Hard ลูอาด <laughs> สามารถหา Deck Hard ลูอาดขึ้นมือได้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัว ride ที่สามารถหาเกรด2หรือเกรด3มา ride ต่อได้ทำให้เราไม่ screw เกรดนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะครับ เทคล่าบอกว่าเมื่อลงสนามจากความสามารถการนะครับ สามารถ soul blast 1คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเอง1ใบเอามาตัดบอร์ดได้นั่นเองโอเค ต่อไปนะครับมาดูเกรด1ตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Abyssal O นะครับ นี่ใส่ไว้ 3 ใบ Abyssal O นะครับมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อลงมานะครับ Counter Blast 1จั่วการ์ด1ใบ แต่ถ้าเกรดของเรานะครับ เท่ากับคู่แข่งสามารถ soul blast แทนได้ เป็นการ์ดเอาไว้ฟาร์มตอนช่วงต้นเกมนะครับ หรือว่าเอาไว้จั่วเติมมือตอน ลักษณะรูปเกมที่เราไม่สามารถปิดเขาได้ แล้วก็ สามารถเอาโมเฟซ่ามาจั่วก็ได้นะครับ ตอนที่ทำ wave 4ต่อไปนะครับเป็นคนนี้ครับ อัศวินแห่งความเข้มงวดนะครับชูเอลนะครับบอกว่าถ้าในสนามเรามีเกรด1 5ใบนะครับ น้องจะบวก 15,000หรือว่าเป็นตัว boost 20,000 ตัวตี 20,000 นั่นเองนะครับ เป็นตัวค่อนข้างที่จะโจมตีแรงมากๆ ต่อไปนะครับหน้าคือปลาสีดำชารอนนะครับปื้มใส่ไว้2ใบ ตัวนี้นะครับมีความสามารถบอกว่าเมื่อลงมาจากความสามารถนะครับ น้องจะสามารถ soul blast 1แล้วก็หงาย dam ได้1ใบนั่นเอง แล้วก็จากนั้นจะบวก 3,000 ด้วย เป็นตัว boost ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว เรียกได้ว่าเป็นตัวตีต้นเกมได้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นอัศวินผู้โหยหาบานเวนหรือว่าเปิด5หา3นั่นเองนะครับเพิ่มติดไว้2ใบ เพราะว่า deck เนี่ยครับสามารถเปิดหาลูอาดได้โดยการจัว โดยการ ride เป็นนีแล้วก็มีตัววัน5หา3นี่แหละครับ ที่สามารถทำเอาให้ลูอาดขึ้นมือได้นั่นเอง ก็เลยติดไว้แค่2ใบพอครับ ติดไว้ไม่เยอะ ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านของปลาแห่งความลำบากเดคอนนะครับ เดคอนบอกว่าถ้า vanguard เราเป็นเกรด3นะครับ เกรด1ของเราสามารถ intercept ได้นั่นเอง แต่ intercept จากแถวหลังไม่ได้นะ ก็คือตัวที่สามารถ intercept ได้จะอยู่ในแถวหน้าเท่านั้น ต่อไปมาดูใบที่ราคาขึ้นสูงตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Nightmare Panther นั่นเอง น้องมีความสามารถเมื่อลงมาครับจากไหนก็ได้ สามารถนำเกรด1หรือต่ำกว่า จาก drop นะครับ เข้าสู่ soul 1ใบ แล้วก็ถ้านำเข้า soul นะครับ น้องจะบวก 3,000 ด้วย ต่อไปมาดูถึงตัวเทพของเราแล้วนะครับ นั่นคือ Apocalypse Bat ใส่ไว้ 2 ใบทำไมถึงใส่ไว้ 2 ใบ เพราะว่าน้องมิเทคก็บอกว่าเมื่อลงมาในช่อง rear นะครับ เข้าสู่สนามปุ๊บ น้องจะสามารถ call Apocalypse Bat ลงช่อง rear guard ได้อีกหนึ่งใบ ก็คือ call ตัวเองได้นั่นเอง ถามว่าทำไมถึงติดไว้ เดี๋ยวพาไปดู combo กัน ต่อไปจะพาไปดู line up ของ trigger นะครับ trigger ใส่ตามสไตล์ Paladin เลยครับนั่นคือคิแปดนะครับ เป็น Dark Side Trumpeter 4ใบ Death Feather Eagle 4ใบนะครับ ดอซีนั่นก็คือดอ PG นั่นเองนะครับ แล้วก็ heal 4ครับ Abyss Healer แล้วก็ใส่ตัวเริ่มฟูบาว1ใบ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปดู combo กัน ทั้งช่วง combo ในช่วงต้นเกมนะครับ ride แรกการฟาร์ม การ ride และก็การตั้งบอร์ดนะครับ รวมถึงท่าปิดของเราด้วยจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย โอเค ต่อไปผมก็จะพามาดู combo นะครับ หรือว่าการเล่น ต้นเกมกลางเกม late game นะครับของ Shadow Paladin Deck ลูอาร์ของเรานะครับ ว่าจะเล่นเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อขออนุญาตเซตมือเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อสะดวกต่อการสอนนั่นเองนะครับอ่ะ ผมจะสาธิตเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ เข้า turn จั่วอ่ะจั่วได้มอเฟซ่าถ้าเริ่มก่อนนะครับ เราจะ ride เป็นนีครับนีนะครับ skill เมื่อลงมาใช้ผมจะใช้ skill นีก่อนนะก็คือเปิด7 4 5 6 7อ่ะถ้าเจออะไรก็หยิบตัวนั้นนะครับ แล้วก็สับกล้อง ถามว่าทำไมถึงไม่จั่วก่อน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ปกติเป็น sense ของปื้มแล้วก็เป็น sense ของเด็กที่ร้านด้วย เพราะว่า รู้สึกว่าตอนที่ใช้ตัวเริ่มจั่วก่อนนะครับ มันมักจะเป็น trigger เสมอ และพอจั่วที่หลังก็ เห็นไหมไม่ใช่ trigger อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เป็นความเชื่อของคนที่ร้านเหมือนกันนะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆอ่ะ สมมติถ้าเริ่มหลังนะครับ ก็เริ่มก่อนนะครับ ก็โดนตีปล่อยไปด้านนึงโอเคไม่เป็นไร เข้า turn จั่วอ่ะถ้า ride เป็นคนที่2นะครับ ก็จะ ride เป็นนี่เลย deck Wizard เลียฟาวนั่นเองนะครับ skill ของเลียฟาวครับ เมื่อลงสนามช่อง van หรือว่าช่อง rear guard นะครับ สามารถ counter blast หนึ่ง และก็ search เกรดหนึ่ง ลง rear ได้1ใบ ในกรณีนี้นะครับเพิ่งจะ search เป็นชารอนครับ เอาลงไว้ตีข้าง เอามาเหตุเลย เพราะว่าอะไรถึง search เป็นชารอน เดี๋ยวขอสับกองแป๊บหนึ่ง สับกอง ตึ๊บตึ๊บ เพราะว่าทำไมถึง search เป็นชารอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว กด skill ชารอน ชารอนนะครับ มีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามจากความสามารถการ์ดจะได้ soul blast หนึ่งแล้วก็หงาย dam จากนั้นน้องจะบวก 3,000 นั่นเอง ทีนี้ อ่ะมาตอบคำถามที่ว่าทำไมถึง search เป็นชารอน เพราะว่าถ้าเรา search เป็นตัวอื่นนะครับ เรามีโอกาสที่จะโดนกัก dam เอาตีข้างเราสูงมาก หรือไม่ก็ มาต่ออย่างนี้ แต่ถ้าในกรณีที่ คู่แข่งเป็น clan protect คู่แข่งก็สามารถกัก dam ได้โดยการตี 9,000 และก็ให้ trig พลังหลังนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคอชารอนนะมันจะมาเป็น way safe ก็คือจะไม่โดนกัก dam หรือไม่อีก way หนึ่งก็คือโดนเช็ค heal นั่นเองนะครับ เช็ค heal ก็น่าจะบอดดับไปเลย ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะตีแบบนี้ไปเลย นี่ดอกพลังข้างแล้วก็ดอกแล้วก็จวดหนึ่ง แล้วก็เอาข้างตี 21 แต่ตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงเขา ก็ตี van นะไม่ตีข้างหรอกเพราะว่าตีข้างหนึ่งเลยคือ เขาจะคิดว่าเราไม่ควรจะถมเกรดหนึ่งให้กับ deck ลูอาร์นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็โดนปล่อยได้ไปฮิว อ่ะฮิวได้แล้วกันโอเค ส่วนมากก็เกรดสองเขาก็จะทำได้แค่ dam เดียวนะครับ แล้วก็เข้า turn จั่วจั่ว heal เป็นเด็กเป็นเอกลักษณ์เลย ride ครับ deck ฮาร์ดลูอาร์ ทีนี้จะให้ force เป็น force ข้างไหนก็ได้นะครับแต่เราจะให้ force ข้างนี้อ่ะ ถ้าบนมือเรา ดู บนมือเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ มีสองเกรดหนึ่งสองใบ แล้วก็มีเกรดหนึ่งขยะใบหนึ่งอ่ะแล้วก็ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill ของ deck ฮาร์ด กินเกรดหนึ่งสองใบนะครับ แล้วก็ยิงหนึ่งจั่วหนึ่งเป็นตัวเพิ่มมือได้นะครับ เป็นตัวเปลี่ยนมือโอเคครับ แล้วก็ใช้ skill ของ deck ฮาร์ดลูอาร์นะครับ เก็บ 2 คนนี้เข้าไป ในกองนะครับ แล้วก็ search เด็กไดเวอร์ลูอาร์มา ride ดู นี่ อ่ะ skill ของ Deck Driver ลูอาร์นะครับ ลงมาก่อน ได้ force ก่อน แล้วก็กด skill นะครับ counter blast 1 ride แรกนะครับเพื่อนๆจะ search เป็น คนนี้ก่อนเลยนั่นคือชารอนนะครับ เอามาหงาย dam แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นอาบิซาโอครับ หรือไม่ก็ดูบนมือเรานะครับ ถ้าบนมือเรามีคนนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้อง search นะครับ แต่ถ้าบนมือเราไม่มีคนนี้ แล้วก็สามารถ search ลงมาจากกองได้ เอาไว้เป็นแผนตั้งรับตอนช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ เพราะว่าต้นเกมนะครับลูอาร์ตเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนในเรื่องของมือแล้วก็บอร์ดนะครับ มือของเขาจะน้อยแล้วก็ บอร์ดของเขาจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะ save มือ save board ไว้เล่นช่วงประมาณ late game หรือว่าช่วง ride 2นั่นเองนะครับ แต่มือมันไม่เยอะก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบละเพื่อโดนแห่อะไรอย่างนี้ อ่ะเราก็จะกด skill ของชารอนก่อนนะครับ soul blast 1หงาย damage แล้วก็ skill ของบิซาโอครับ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ นี่ โอเคเป็นช่วงเติมมือนะครับ จะเอาตรงนี้คอไปก็ได้ไว้หลัง van หรือว่าจะ boost ข้างก็ได้ แต่ประมาณไว้หลัง van ก็โอเคเหมือนกันเดี๋ยวขอขยับเฟรมนิดนึง แสงมันลง ในช่วงการตีนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าอันนี้ van เขาเป็นเกรด2แล้วแหละ ถ้าเขาตก trig หนึ่งเขาก็จะยืน19ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันตี21เขาจะยืน19 20 ประมาณนี้ แล้วก็เอาข้างเนี้ยตีไปก่อนเผื่อตก trig แล้วตีไม่เข้านะครับ แล้วก็เอา van ตี van ตีก็จะออก 21 31 36 นะครับ เพราะว่ามีเกรด1 3ใบ skill ของ Deck Driver ลูอาร์นะครับ มันจะบวก 5,000 ตามจำนวนเกรด1ก็เช็คไปตามปกติ draw พลังข้างก็จั่ว1เช็ค draw เก่งมาก คิ van พลังข้าง เพราะว่าส่วนมากไดแรกเขาจะ ride แรกเขาจะไม่ค่อย guard van เพราะ van มันแรง อันนี้ก็จะเป็น 41 combo ต้นเกมก็จะประมาณนี้ตี3 wave แบบขำๆ แล้วพอจบ turn นะครับ ก็เอาอันนี้เข้า soul แล้วก็ให้ force ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งหนึ่งให้ไปเลยไม่เป็นไรนะครับ เราก็อาจจะการเคลียร์บอร์ดตัวเองทิ้งไปเลยการเซฟนี่นะครับ แล้วก็ปล่อย dam ถึง dam 1ถึง2 dam อ่ะได้ดอยแล้วจั่ว นี่โอ้ตัวนี้ไปแล้วอ่ะตัวเก่งของเรา ทีนี้เราทำท่าใหญ่ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขอ setting ท่าใหญ่แป๊บหนึ่ง และต่อไปนะครับจะเป็นช่วงของ combo การปิดเกมของ deck นี้กันบ้างนะครับ ในช่วง ride 2นะครับนี่บนมือขอแค่มี 3 ตัวนี้อยู่ หรือว่ามีแค่ 2 ตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี หรือว่ามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เอาจริงๆอะ แต่บอร์ดเราต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็ ส่วนมากก็อยากให้เป็น 3 ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะ ride 2นะครับ ride มาเป็นแบ็คฮาร์ดลูอาร์ตัวที่2นะครับให้ force rear guard จะสลับกัน หรือว่าจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เพิ่มว่าเพิ่มชอบสลับกันแบบนี้ เพราะว่า rear มันจะได้เฉลี่ยเฉลี่ยตีเท่าๆกันอ่ะ skill ของลูอาร์เลยนะครับ เก็บหลุม เก็บไปเลยครับ2ใบเก็บอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อบิซาโอนะครับ เอ้ยที่ไม่ใช่Apocalypse Bat นะครับ เพราะว่า Apocalypse Bat เนี่ยต้องอยู่ในหลุมก่อนใบหนึ่ง จึ๊บ เก็บแล้วก็ เอามา ไล่โดได้ force อีกนะครับ skill ของ Deck Driver ลูอาร์นะครับ counter blast 1สามารถ call เกรด1ตามลูอาร์ใน soul บวก1นะครับนั่นก็คือ 1 2 3บวกอีก1เป็น4นั่นเองนะครับ call เกรด1ได้4ใบลูกก็จะ call เป็นคนนี้ก่อนเลยนะครับตัวเลขเดี๋ยวขยับขึ้นไปนิดนึง นี่เป็น Nightmare Panther นะครับ4 1 1ใบ แล้วก็Apocalypse Bat 1ใบครับ อีกตัวหนึ่งอีก2ตัวเป็น1 2แบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเรามีคนนี้อยู่บนมืออยู่แล้วแล้วก็อาจจะ call เป็นอันนี้ นี่ เป็น Abyssal O ก็ได้นะครับ Abyssal O น่าจะอยู่ตรงนี้ เพราะเราจะได้แรงเท่าๆกัน อ่ะทีนี้เราก็จะกดเทคของ Abyssal O ก่อนนะครับ Soul Blast เรา Soul Blast เป็นคนนี้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า น้องบอกว่าขอแค่มีเกรด3ใน soul 2ใบนะครับตอนนี้มี1มี2อ่ะโอเคก็ถอดไปแล้วก็ได้จั่ว1เป็นการเติมมือไปด้วย อ่ะแล้วก็ skill ของ Nightmare Panther ครับ ก็จะเอา คนนี้ Apocalypse Bat จากหลุมนะครับเข้า soul ไปเลย อ่ะทีนี้บนมือเราก็เหลือการ์ด3ใบนะครับเราก็จะ call เป็นคนนี้นะครับทับ Apocalypse Bat เพื่อที่จะเอาไว้ชุบ จากเทควอเฟซ่านั่นเองแล้วก็ลงวอเฟซ่านี่ครับ บอร์ดปิดเกมจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะครับมาเรื่องของ การตี wave นะครับ ก็เอา Abyssal O นะครับตีไปก่อนที่ 35,000 เอา vanguard 2 cri เพราะว่า Deck Driver นะครับบอกว่าถ้ามีเกรด3ใน soul 2ใบมันจะ rear guard เกรด1ทุกใบนะครับจะบวก1 cri นั่นเอง แล้วก็เอานี่ตีไปเลย 30,000นะครับแล้วก็ใช้เทคมอร์เฟซ่า counter blast 1ครับ retire ตัวเอง เอาเกรดหลุม เอาเกรดหลุมอะไรเอาเกรด1จากหลุม call ลง rear guard แล้วก็ text ของ Apocalypse Bat ครับเมื่อลงช่อง rear guard สามารถ call Apocalypse Bat จาก soul ลงแบบนี้ได้ แบบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือ combo ตี5 wave แล้วก็อาจจะเอา van ตีก่อนที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้มัน boost 10,000 23 33 43 48ก็เช็ค twin drive ฮิวพลังข้าง ฮิวพลังข้างถ้าเรายืน5 dam แล้วคู่แข่ง3 dam เนี่ยบอกเลยแล้วคู่แข่ง4 dam เลยบอกเลยว่ากรีดเราจะเหลือ3 dam เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยถึงปานกลางเลยก็ได้นะครับตอนนี้ตีไปก่อนตอนนี้จะตี boost อยู่ที่ 20,000 27,000ได้1 trig 37,000 47,000 57,000อ่ะฝั่งนี้ก็จะออกเป็น 67,000ครับเพราะว่ามี force มากกว่า1ใบนั่นเอง ทุกเลนจะตี2 cri หมดเลยถ้า คู่แข่งการ์ดได้ไม่ตายก็พิการครับบอกเลย combo นี้นี่เป็น combo ที่รุนแรงมากๆ แล้วก็จบ turn ก็นี่จึ๊บจึ๊บแล้วก็ ตึงออกมาให้ force rear guard เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเจอ clan นารุคามิปิดไม่ได้ combo นี้ก็อาจจะพังทลายลง turn หน้าเพราะว่าโดนบายไปเลยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น combo คร่าวๆนะครับสำหรับ deck Hard ลูอาร์นั่นเองนะถือว่าเป็น deck ที่ meta มากๆเลยนะครับ เป็น deck ที่ meta ยาวๆเลย ก็ใครที่ตัดสินใจนะครับ ว่าจะทำ deck อะไรเพิ่มก็แนะนำ deck ลูอาร์ตไว้เลยนะครับสำหรับสายแข่งนะครับ คนที่เดินสายแข่งเนี่ยลูอาร์ตเป็นตัวเลือกที่ ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนแบนเนวานไปแล้วนะครับทำให้jump ride ยากขึ้น หรือว่าขาดการปูบอร์ดฟรีๆไปแต่ deck นี้ก็ ยังไง late game ก็เก่งอยู่ดีครับ ถึงแม้ต้นเกมจะอ่อนแค่ไหน แต่ late game ถ้าเขารอดช่วงต้นเกมมาได้ late game ก็เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ deck profile ของ Shadow Paladin นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับพีเจซาเวตบ๊ายบาย